สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย มีโบนัสมากมายครับมีสิ่งให้ร่วมสนุกกันอีกเยอะครับฝากกันด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกของสโมสร Manchester United เรานะครับ ก็เรื่องของความพร้อมนะครับในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโปรแกรมในลีก ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมนะฮะซึ่ง แข่งขันเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ แมนยูเป็นเจ้าบ้านพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ เกมใหญ่ด้วยนะฮะก็ถือว่าหนักแน่นอนนะครับ ความพร้อมเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไป ในคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือ มีนักเตะที่ยังไม่เห็นหน้าก็คือฟิลโจนนะครับ ตัวเซเบ้แล้วก็โรเมโรที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่า ตัวเลือกอื่นๆก็น่าจะพร้อมกันหมดละนะครับพวกแม็กไวร์ มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาหนักอะไรก็พร้อมเช่นเดียวกัน ส่วนสเปอร์เนี่ยก็น่าจะ full team เช่นเดียวกันด้วยนะครับไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรมากมาย ผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่ครับแมนยูเนี่ยชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับสเปอร์เนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 นะครับผลงานดีแบบต่อเนื่อง ส่วน Head to Head ที่เจอกันครับแมนยูชนะ 3 เสมอ 1 สเปอร์ชนะแมนยูได้ 1 ครั้งด้วยกันนะครับนี่คือ เรื่องของผลงานนะครับก็พรีวิวต่างๆคร่าวๆประมาณนี้วันเวลาตามนี้นะครับ สำหรับทุกคนเนี่ยลองทายกันมาเล่นๆครับว่าเกมนี้แมนยูจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่เสมอหรือเปล่านะครับหรือว่าสเปอร์จะชนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เรื่องต่อไปครับเรามาดูการคาดการณ์เกี่ยวกับ 11 ตัวผู้เล่นนะครับก่อนเกมที่เราจะเจอกับท็อตแนมสเปอร์นะครับในคืนนี้ ซึ่ง 11 ตัวผู้เล่นก็ ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมก็คือ บ็อกบาเหมือนเดิมมาติดเหมือนเดิมบรูโน่กรีนวูดแรดฟอร์ดมักซิยาว แนวรับ ก่อนหน้านั้น มีคำถามว่าแม็กไวร์จะไหวไหมในเกมวันนี้เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ ข้อเท้าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะพร้อม นะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ หรือว่าจะเป็นแผนที่2ครับ 4-4-2 แบบไดอะมอนด์หรือเปล่านะครับเอาเป็นหน้าคู่ไปเลยนะฮะ ก็เป็นแรดฟอร์ดกับมักซิยาวไปนะครับแล้วก็มีบรูโน่มิดฟิลด์ตัวรุก กลางซ้ายเนี่ยเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะแล้วก็กลางขวาเป็นบ็อกบา มาติดเป็นกองกลางเชิงรับนะฮะ แล้วก็แนวรับเนี่ย แม็กควายน่าจะยืนคู่กับเอริกบายี่ไปนะครับตำแหน่งอื่นก็เหมือนเดิม หรือแผนที่3ครับ3-5-2 หรือเปล่าเพราะว่าแมนยูเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่มักจะ ใช้ระบบหลัง3นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะก็ตามนี้ครับเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นลุคชอแม็กควายแล้วก็เอริกบายี่ส่วน4กองกลางเนี่ยนะครับหรือว่ามีวิงแบ็กด้วย2ข้างก็คือวันบิซาก้ากับวิลเลียมบรูโน่นะครับ แล้วก็มาติดบ็อกบาร์แล้วก็หน้าคู่เป็น แรดฟอร์ดกับมาร์คซิยาวนี่คือ แผนที่3นะครับซึ่งมันก็น่าจะยังเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมแหละในมุมมองของผมนะครับแต่ว่าเซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นอิลิกบายี่ มากกว่าที่จะเป็นลินเดเลิฟนะฮะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับหรือ ก็อย่างที่ผมบอกกันไปว่า เวลาแมนยูเจอทีมใหญ่ๆ มีแมตช์สำคัญเนี่ยแมนยูมักจะใช้หลัง3นะครับโซชามักจะใช้หลัง3ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ โอเคตามนี้นะครับนี่คือแผนการคาดการณ์นะครับ แล้วก็ซอนเฮิงมินนะครับซอนเนี่ยนะครับก็ล่าสุดมีรายชื่อ อยู่ในทัพท็อตแนมสเปอร์นะครับที่มาเยือน Manchester United นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยซอนเนี่ยมีข่าวว่าน่าจะไม่พร้อมนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะฮะก่อนหน้านั้นแต่ว่าตอนนี้มีรายชื่อเกมที่จะมาเยือนแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะยืนยันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ตัวอันตรายด้วยครับ นักเตะรายอื่นของสเปอร์ก็พร้อมหมดแล้วนะครับอาจจะมีบางรายอย่างเช่นเกเรตเบลเนี่ยยังไม่น่าพร้อมแหละนะครับก็ต้อง รักษาตัวความฟิตไปก่อนนะครับแต่ว่าซอนมาเนี่ยโอ้โหอันตราย นะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ โดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีเนี่ยนะฮะเขาได้บอกด้วยนะเอเมียนเนี่ยเขา list รายชื่อมาเลยนะฮะจะมีพวก คาร์ลอสเวนิซิอุสนะฮะกองหน้ารายใหม่ที่เพิ่งยืมเข้ามาเฮลิเคน ซอนเฮงมินนะครับเดลี่อัลลี ราเมราลูคัสมูล่าโอ้โหพร้อมหมดอะนะครับคือตัวจริงอะตัวจริงของเขาพร้อมหมดเลย full team นะครับคือ full team เจอ full team อะนะครับนะแต่ว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะ อยู่ในช่วงฟอร์มที่โดดเด่นมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็จบกันไปในเรื่องของ การ preview แบบคร่าวๆนะครับในเรื่องของ โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แมนยูจะรับการมาเยือนของท็อตแนมสเปอร์นะครับในคืนนี้ นะก็ย้ำกันอีกครั้งครับเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทยหรือว่า 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวหลังเกมเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ครับเรามาเข้าสู่ประเด็นหลักกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของเอดิสันคาวานี่นะครับกองหน้าตัวเก่าวัย 33 ปีที่ ประมาณวันถึง2วันเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอย่างหนักนะครับล่าสุด tier หนึ่งหลายๆคนนะครับการันตีเป็นที่เรียบร้อยแถมทั้งไซมอนสโตนแห่ง BBC ก็การันตีนะครับว่า คาวานี่กำลังที่จะเดินทางมาชูเสื้อกับทางแมนยูนะครับซึ่ง จะมีการประกาศในวันนี้แหละนะครับก็คือวันอาทิตย์เนี่ยนักเตะจะเดินทางมาแล้วแล้วก็ทำเรื่องของภารกิจอย่างเช่นตรวจสภาพร่างกาย เซ็นสัญญารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังติดค้างอยู่แต่ว่า ข้อมูลเบื้องต้นก็คือตกลงสัญญาได้แล้ว2ปีนะครับคือบางสื่อเนี่ยบอกว่าเป็น1+1ก็คือ1ปีแล้วก็มีออปชั่นอีก1ปีนะฮะแต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ยก็2ปีแล้วกันนะครับนี่คือสัญญาเบื้องต้น ซึ่งนักเตะกำลังที่จะย้ายมานะตอนนี้ BBC สื่อเดียวก็การันตีได้แล้วแต่จริงๆเนี่ยมันมีโอ้โหประมาณเกือบ10สื่อครับ tier หนึ่งหลายๆคนก็ การันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า มาแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นการเซ็นฟรีด้วยนะเพราะว่าคาวานี่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นนะครับแยกทางกับเปเชเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็จะเดินทางมานะฮะแล้วก็ทำเรื่องของรายละเอียดบางอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนชูเสื้อ แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยไซมอนสโตนบอกว่าไม่น่าจะ เกินโครงสร้างนะครับหรือว่า ไม่น่าจะต้องจ่าย ค่าเหนื่อยที่ทำลายโครงสร้างของสโมสรแมนยูแน่นอนนะครับจะไม่มีเรื่องนั้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะฮะค่าเหนื่อยของคาวานี่จะอยู่ในระดับที่พอรับไหวแล้วกันจะไม่เวอร์จนเกินไปอย่างที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับ แถมทั้ง ไซมอนสโตนบอกว่าแมนยูเนี่ยชอบในตัวของคาวานี่ด้วยนะครับชอบในตัวของนักเตะรายนี้ รู้สึกประทับใจแล้วก็แบบทิศทางบวกมากเกี่ยวกับนักเตะคนนี้นะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยเชื่อว่า อายุของอเดสันคาวานี่เนี่ยในวัย 33 ปีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับคือเขามองว่า คาวานี่เนี่ยอายุเยอะแต่ว่ายังมีดีอยู่ประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็สามารถดึงเข้ามาเป็น คนที่ สนับสนุนน้องๆหรือว่าผู้เล่นอายุน้อยในตำแหน่งเดียวกันได้นะครับนะเพราะประสบการณ์เยอะแข่งมาหลายรายการนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนได้อยู่แล้วเหมือนกับอารมณ์แบบที่ผมเคยพูดไว้อะก็คือ อารมณ์เราไปดึงสลาตันมาคนที่มีประสบการณ์ ทั่วทุกมุมโลกมาแล้วนะครับคือแบบ ลีกใหญ่เขาไปมาหมดแล้วรางวัลก็เยอะนะครับคือเอามาสอนน้องๆได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทางโซชาเนี่ยอยากให้คาวานี่เนี่ยมาเบียดแย่งตำแหน่งกับอองโตนี่มาร์กซิยาลนะครับที่เป็นกองหน้าตัวเป้าซึ่งถ้าถามว่าอ้าวแล้วอีกาโลล่ะคือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าอีกาโลเนี่ยสัญญาจะหมดแล้วนะครับในช่วงมกราคมซึ่งตอนนี้มันเหลืออีกประมาณสักเดือน2เดือนอ่ะคือเข้าสู่มกราคมสัญญาอีกาโลก็หมดทำให้ก็ต้องมีการเซ็นเข้ามาทดแทนอีกาโลนะครับแล้วก็เอามาเบียดแย่งด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าแมนยูก็มีปัญหาเกี่ยวกับกองหน้าเหมือนกัน นะครับก็เหมือนกับเอามาเป็นตัว ที่ในยามที่มาร์คซิยาลเล่นไม่ออกนะครับหรือว่าบางทีอาจจะสอดแทรกเป็นตัวจริงเลยก็ได้ นะครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยโอ้โหมาร์คซิยาลถ้า ถ้าแบบฟอร์มไม่ต่อเนื่องนะขาดหายแบบนี้เสร็จตัวเก่าอย่างคาวานี่ได้เลยนะครับโอเคนี่คือการยืนยันจากไซมอนสโตนนะครับ นอกจากนี้ทาง BBC โดยไซมอนสโตน tier 1เขาก็บอกว่าในดีลของเจดอนซานโชเนี่ยยังไม่ล่มนะครับเท่าที่เขาได้ทราบนะก็คือยังไม่คืบหน้านะ ถึงแม้ว่าจะมีการ รายงานกันออกมาจากแหล่งข่าวแบบน่าเชื่อถือหรือว่าทางสโมสรบอกว่า ปฏิเสธการปล่อยตัวเจดอนซานโชแต่คือยังลุ้นได้ยังมีการพูดคุยกันแบบต่อเนื่องจนวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันอาจจะเป็นหลังเกมแหละผมว่าน่าจะได้คำตอบหลังเกมที่เราเจอกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันด้วยในเรื่องนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ มีการการันตีเพิ่มเติมจากโรมาโน่ เนี่ยเขาก็ใช้คำที่เขาใช้ประจำมันก็คือ here we go นะครับก็ชัดเจนแล้วถ้าเกิดโรมาโน่เขามั่นใจแล้วก็มีการขึ้นแคปชั่นว่า here we go เนี่ยก็เรียบร้อยนะครับก็คือแบบมีโอกาสเป็นไปได้แบบ 100% ไปละเขาก็บอกว่าคาวานี่ก็เซ็นสัญญาจนถึงปี 2022 นั่นแหละ 2 ปี แล้วก็ตอนนี้ รายละเอียดสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับเอเย่นต่างๆนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยต่างๆก็น่าจะบรรลุกันได้แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบร่างกายซึ่งตอนนี้มันไปในทิศทางที่บวกมากแล้วก็ไม่น่าจะพลาดแล้วด้วย นะครับก็คือ here we go แล้วก็ ลูก้าโยวิชปิดดีลนี้ไปได้เลยครับคือไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าแมนยูเลือกเอเดสันคาวานี่ซึ่งผมไปเจาะข่าวมาเนี่ยนะครับไปหาข้อมูลมาเหตุผลทำไม ถึงแมนยูเลือกเอเดสันคาวานี่ ทำไมถึงไม่เลือกลูก้าโยวิชทั้งที่ลูก้าโยวิชเนี่ยน่าจะ คืออายุยังน้อยกว่าน่าจะมีความสดมากกว่า นะครับ สื่อส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับ Real Madrid เนี่ยเปลี่ยนใจอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือทางชุดขาวเขาเปลี่ยนใจว่าเขาปล่อย โบค่ามาโยราวเนี่ยออกจากทีมแล้วทำให้ กองหน้าของเขาเนี่ยก็เลือกที่จะเก็บลูก้าโยวิชเอาไว้ดีกว่าตอนแรกก็คืออยากปล่อยเหมือนกันแต่ทีเนี้ยพอ ปล่อยมันก็ทำให้ ตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าของพวกเขาเนี่ยมันเหลือน้อยนะครับก็เลยโอเคเปลี่ยนใจดีกว่าก็เลยเก็บเอาไว้ดีกว่าทำให้แมนยูก็ พอได้ทราบว่า มาดริดเปลี่ยนใจก็มาลงเอยที่เอดิสันคาวานี่น่าจะชัวร์มากกว่า นะครับนะแล้วก็ เรื่องของคาวานี่เนี่ยนะครับมีเพิ่มเติมอีกนะก็คือ การเดินทางมาเนี่ยนะครับก็นั่นแหละอย่างที่ได้มีการกล่าวกันเอาไว้จากไซมอนสโตนครับโรมาโดก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าจะเดินทางมาตรวจสอบร่างกายมาทำข้อตกลงต่างๆตามขั้นตอนในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้นกัน เร็วๆนี้แหละนะครับนะไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนาะนะครับนอกจากนี้เรื่องของสัญญาเนี่ยนะครับ คือสัญญาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะฮะไซมอนสโตนบอกว่า ไม่เยอะเกินไป ไม่ทำลายโครงสร้างแต่ว่า โรมาโน่บอกว่าน่าจะเยอะพอสมควร คือโรมาโน่บอกว่า มันมีความยากนะ เดี๋ยวนี้มันมีสะดุดอยู่บ้าง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มีการ เริ่มคุยกันกับเอเย่นของคาวานี่เนี่ยก็คือนักเตะ ขอมูลค่าสูงครับ ค่าเหนื่อยมูลค่าสูงมากนะครับ ต่อปี นะครับ ต่อซีซั่นน่ะมูลค่าสูงมากจริงๆ แถมทั้งต้องมีค่าเรื่องของนายหน้าต่างๆอีก คือแบบ option มันสูงเกินไปทำให้แมนยูต้องคิดทบทวนใหม่อีกรอบ คือมันมีสะดุดเล็กน้อยนะ ก็คือแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะ ถึงแม้ว่าค่าตัวไม่ต้องจ่าย แต่ว่าค่าเหนื่อยอ่ะจ่ายเยอะจริงๆ ค่าพวกค่าโบนัส ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาเนี่ยมันจ่ายเยอะ ก็เลยต้องมาปรับกันใหม่ พอปรับกันใหม่ได้สักแป๊บหนึ่งก็เอาโอเค ตกลงกันได้แล้วก็เลือกย้ายมานะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่าจริงๆอ่ะคาวานี่ไม่ได้เป็น เป้าหมายของแมนยูทีมเดียวครับ จริงๆอ่ะเอเย่นของคาวานี่เนี่ยมีการเข้าพูดคุยกับสโมสรหลายๆสโมสรในยุโรปนะครับ อย่างเช่นแอตมาดริดอย่างนี้นะครับเบนฟิก้าแล้วก็เยอะแยะมากมายเลย เขาบอกว่ามีเรอัล มาดริดด้วย มียูเวนตุสด้วย นะครับนะคือสุดท้ายก็น่าจะมาลงเอยที่แมนยูอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับ นอกจากนี้ครับ ผมไปเจาะมาอีกนะครับ เจาะให้มันลึกกว่านี้นะครับ มีนักข่าวอย่างจิมวายนะฮะเป็นนักข่าวของสกายปอร์ตเนี่ยเขาก็ได้มีการเคาะเกี่ยวกับค่าเหนื่อยแบบคร่าวๆของคาวานี่ออกมาแล้วกันนะครับ ซึ่ง tier หนึ่งหลายๆคนเขาไม่กล้าเคาะเพราะว่ามันยังเป็นข่าวที่ไม่นิ่งว่าคาวานี่น่าจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ แต่ว่า จิมวายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ค่าเหนื่อยของคาวานี่เนี่ยน่าจะได้รับอยู่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ประมาณนั้นครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับ 4 ของทางสโมสรนะครับรองจาก เดวิด เด เคอานะครับบ็อกบาเนี่ยอันดับ2นะครับมักซิยาอันดับ 3 แล้วก็คาวานี่เนี่ย 200,000 ถ้วนๆเลยนะครับเป็นอันดับที่ 4 นะครับก็ โอเคก็ถือว่า มันยังเยอะอยู่แหละ แต่ มันก็ทำไงได้ครับ ก็อย่างที่เราทราบกันอะอย่างที่เราพูดคุยกันใช่ไหมครับว่าคาวานี่เนี่ย คือค่าเหนื่อยของเขาขอสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าถามว่ามันทำลายโครงสร้างสโมสรไหมในเรื่องของค่าเหนื่อยมันก็ยังไม่เกินนะครับมันยังไม่เกินเดวิด เด เคอาเนาะแต่ก็คือถ้าเกิด จ่ายขนาดนี้ถ้าเราคิดถึงในเรื่องของแบบว่าการการันตีผลงานของเขาเนี่ยมันก็ผมคิดว่ามันเป็นดีลที่พอรับได้นะเป็นค่าเหนื่อยที่พอรับได้ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันสูงเกินไปก็มองแบบนั้นได้เหมือนกัน คือแบบ ในมุมมองของผมล้วนๆนะผมมองว่ามันก็พอรับได้ในราคานี้นะครับถามว่าแพงไหมแพงแต่ว่าก็พอรับได้เหมือนกันนะครับก็ทำไงได้ครับตัวเลือกมันไม่มีแล้วแล้วก็วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับถามว่าถ้าเกิดมีเวลาเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเลือกได้จริงๆแน่นอนผมก็เคยพูดไปแล้วว่า ถ้าเกิดมันมีตัวเลือกเยอะกว่านี้ ก็อยากให้แมนยูไปหาตัวเลือกอื่นก่อนดีกว่าก่อนที่จะมาลงเอยที่คาวานี่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีแล้วไงมันมาลงเอยที่คนนี้ก็ต้อง ยอมไปค่าเหนื่อย 200,000 นะครับก็ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันดีกว่าถ้าเกิดมันไม่โอเคจริงก็คอยวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบแล้วกัน นะฮะเพราะว่าค่าเหนื่อยก็เป็นสิ่งที่เราต้องถกเถียงกันอยู่แล้วแหละในช่วงซีซั่นใหม่นี้กับการระเบิดฟอร์มของคาวานี่นะครับถ้า work ก็โอเคคุ้มแต่ถ้าไม่ work เนี่ยตามนั้นครับตามสภาพ นอกจากนี้ครับมีรายงาน จากนักข่าวของอุรุกวัยนะครับสัญชาติอุรุกวัยโดยตรงเขาบอกว่านอกจากแมนยูจะเซ็นคาวานี่ที่เป็นนักเตะสัญชาติอุรุกวัยแล้วเนี่ยยังมี ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่แมนยูกำลังเซ็นเข้ามาก็คือ ฟาคันโด พาลิสตี้นะครับพาลิสตี้เนี่ยเป็นข่าวกับแมนยูเมื่อวัน2วันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูบรรลุข้อตกลงได้แล้ว แล้วก็นักเตะเตรียมที่จะเดินทางมาตรวจสภาพร่างกายอีกด้วยนะครับนี่คือข่าว gossip ที่ออกมานะฮะเอามาเพิ่มเติมกัน นอกจากนี้ครับในเรื่องราวของอเล็กเตเลสกันหน่อยนะครับอเล็กเตเลสเนี่ยมีรายงานล่าสุดนะครับจากนักข่าวของมิลเลอร์ฟุตบอลเขาบอกว่าซิตี้ก็มีการร่วมแจมนะฮะ นะเหมือนกับเอเย่นของเตเลสหรือว่าปอโต้เตรียมเสนอเตเลสเนี่ย ไปให้ซิตี้แทนนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ย เหมือนกับดีลมันชะงักไปแมนยูเล่นตัว หรือว่าแมนยูไม่ยอมจ่ายในราคาที่ต้องการเพราะฉะนั้นซิตี้เนี่ยก็โอเค เห็นแบบนี้แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับปอโต้เองก็ เฮ้ยซิตี้มันน่าจะจ่ายในราคาที่เราต้องการได้มากกว่าแมนยูอ่ะ20ล้านยูโรอ่ะซิตี้อาจจะจ่ายไว้ก็อาจจะ เอาไปเสนอให้ซิตี้ก็ได้ซึ่งเขาบอกว่ามีโอกาสที่ซิตี้จะปาดหน้าแมนยูนะครับณเวลานี้ แถมทั้งโรมาโน่นะครับโรมาโน่เนี่ยมีการเล่นข่าวมาว่าแมนยู ไม่ต้องการจ่ายค่าตัวของเตเลสในราคา25ล้านยูโรนะครับเพราะว่าสัญญาในมุมมองของแมนยูเนี่ยมองว่าเตเลสเหลือสัญญาอีกไม่นาน นะครับก็เลยทำให้ แมนยูมองว่าต้องลดได้มากกว่านี้นะครับนี่คือรายงานล่าสุดจากโรมาโน่ในเรื่องของอเล็กเตเลสนะฮะเพราะฉะนั้น กระแสตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูจะไม่ยอมจริงๆอ่ะในเรื่องของค่าตัวเพียงแค่20ล้านยูโร ผมก็พูดมาเยอะจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะถ้าใครได้ตามช่องผมจริงๆเนี่ยผมพูดมาเยอะว่า20ล้านยูโรเนี่ยเอาถามว่าสัญญาเหลือน้อยมันสามารถ กดราคาลงมาได้ไหมมันสามารถกดได้ครับแต่ว่า20ล้านยูโรเนี่ย คือโคตรน้อยเลยนะ ผมคิดว่ามันไม่ได้ทำลายการเงินของแมนยูเลยอะ20ล้านยูโรแลกกับแบ็กซ้ายตัวดีๆตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเราได้ทราบผลงานดีอยู่แล้วอะผมคิดว่ามันคุ้มค่าอยู่แล้ว นะครับมันไม่ได้แบบเป็นการขาดทุนอะไรหรอกนะครับ20ล้านยูโรนะ คือค่าตัวถูกกว่าเดนนี่เจมอ่ะผมพูดง่ายๆเลยนะถ้าคุณโก่งมาเหลือประมาณสัก15ล้านยูโรอ่ะ ค่าตัวถูกกว่าเดนนี่เจมอีกนะแล้วก็แบบเป็นของที่พร้อมใช้งานมากเลยครับอเล็กเตเลสเนี่ยซื้อมาแล้วก็ใช้งานได้เลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าโอ้โหมันไม่รู้จะรอไปถึงไหนนะดีลเนี่ยผมเป็นดีลที่ผมคิดว่ามันขัดมากแล้วก็เป็นดีลที่ผมงงมากว่าทำไมแมนยูไม่ดำเนินการสักที นะฮะก็รอดูกันต่อไปแล้วกัน ส่วนเรื่องราวของอุสมานเดเบเล่นะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าแมนยูเนี่ยไม่ต้องการเซ็นสัญญาเดเบเล่นะครับเพราะว่า ทางบาร์ซ่าเนี่ยต้องการปล่อยแบบถาวรแต่ว่าแมนยูต้องการ เหมือนกับดึงตัวแบบยืมตัวแล้วกัน นะครับซึ่งตอนนี้แมนยูเนี่ยคือกำลังเจรจาอยู่แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็นั่นแหละคือเหตุผลสำคัญก็คือแมนยูไม่ต้องการแบบถาวรนั่นเองนะครับก็นี้คือสิ่งที่ชัดเจนกันออกมานะครับ มุมมองต่างกันนะฮะ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันในเรื่อง2เรื่องก็คืออเดสเปร่าแล้วก็เดียโก้ดาโลแล้วกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของอเดสเปร่าก่อนที่มีการปล่อยยืมตัว พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดใช่ไหมครับซึ่งโซชาก็ยอมรับครับว่า เหตุผลที่เปร่าย้ายทีมเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการมาของบรูโน่ด้วยเพราะว่าตำแหน่งมันคล้ายๆกันพอบรูโน่มาเนี่ยแน่นอนครับเราได้ทราบกันดีว่าบรูโน่มาก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้เลยนะครับแล้วก็ เหมือนกับผลงานดีแบบต่อเนื่องเพราะฉะนั้น การที่จะไป drop บรูโน่แล้วก็ให้โอกาสเปร่ามันก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับ นั่นแหละคือเหตุผลสำคัญพอบรูโน่มาผลงานแบบนี้มันก็เลยทำให้มีผลกระทบด้านลบต่อเปร่าแล้วก็ทำให้เปร่าไม่ได้รับโอกาสอีกเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแบบต่อเนื่องก็เลยทำให้นักเตะรายนี้ต้องย้ายออกจากทีมไป ก็ถือว่าบรูโน่มีส่วนนะครับนะแต่ก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างที่เราทราบกันยามที่เบร่าได้รับโอกาสจริงๆเขาก็ไม่สามารถมัดใจโซชาแล้วก็แฟนบอลได้ด้วยอันนี้ก็ต้องโทษตัวเองด้วย นะครับจะมา งอแงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่นักเตะก็โอเคแล้วแหละนักเตะก็ยอมรับได้เขารู้ตัวเองดี นะครับว่าผลงานเป็นอย่างไร แล้วก็เดียโกดาโลนะครับอีกรายหนึ่งก็ไปเอซีมิลานไปที่เรียบร้อยดูจากแมสดูจากฉากเบื้องหลังก็เรียบร้อยแล้วแหละก็ official แล้วแหละแมสก็เป็นตราสโมสรเอซีมิลานเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมขึ้นว่า official เลยแล้วกันสำหรับดีลนี้นะครับถึงแม้ว่า ตอนนี้ที่ผมเช็คเนี่ยเช้ามืดเนี่ยมันก็ยังไม่มีการประกาศนะครับแต่ว่าแค่ใส่แมสรูปเอซีมิลานมันก็ชัดเจนแล้วอะด้านหลังก็เป็นมิลาโน่นะครับมันก็ชัดเจนแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับในเรื่องของการยืมตัวอีกหนึ่งรายที่ไปลีกอิตาลีนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ จัดมาให้แบบเต็มอิ่มครับคลิปนี้เนี่ยตลาดซื้อขายแบบเน้นๆ tier 1เยอะมากๆนะครับก็ลาไปก่อนแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ